ซุ้มดอกไม้บานแล้ว <laughs> แต่ว่าตอนนี้ พระอาทิตย์ยังไม่ส่องแสง นางก็จะเป็นห่อๆสักหน่อยนะ อากาศ เย็นๆสักนิดนะ แต่ว่าฝั่งทางนี้นี่ดอกไม้บานสะพรั่งเลย แต่อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> ท่าทางจะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ อีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนนะ ฝั่งนี้ก็แบบว่า โอ้บานๆกำลังบานกำลังแบบมีตุ่มๆเยอะเลยเนาะ งอกงาม แข่งมากับแตงกวาเลยจ้ะ ฝั่งทางนี้ แดดไม่มีค่ะ เขาก็เลยจะเป็นห่อๆแบบนี้นะ <laughs> นี่นะ แดดไม่ค่อยมีก็เลยจะยังห่อๆอยู่ยังไม่บานมาก เบียดเบียดมากับแตงกวาเลยนะ ลูกแตงกวาของเรา อันนี้เป็นแตงกวาพันธุ์เล็กนะทุกคน ด้านในบ้านเรือนกระจกจะเป็นแตงกวาพันธุ์ใหญ่ อันนี้เป็นแตงกวาพันธุ์เล็ก นี่ เบียดมากับดอกไม้ ทีนี้เรามาดู อีกฝั่งหนึ่ง ดอกไม้เราปลูกไว้สองฝั่งใช่ไหม ที่เราจะทำเป็นซุ้มเนาะ <laughs> นี่ แต่ฝั่งนี้ ไม่โอเคนะ ฝั่งนี้ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เหมือนเขาจะรอดหรือไม่รอดนะกิ่งนี้ก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวจะให้ดู เขาก็จะมีดอกอยู่นะ เขาก็จะมีดอกแต่ไม่เยอะ เบียดมากับแตงกวาเลย แต่ว่านี่ทุกคนเนี่ย ตอนซื้อมา ก็มันด้วยความที่มันก็เป็นเครือระโยงระยางเนาะ เป็นแบบว่าเป็นเส้นน้อยๆแบบเนี้ยเนี่ยทุกคน มันเป็นเส้นน้อยๆ ไอ้ตรงเนี้ยมันก็แบบว่ายอดมันขาดไปอ่ะ มันด้วนอยู่แค่เนี้ย มันก็เลยไม่มีอะไรงอกมาจากเส้นนี้อีก เส้นนี้ไม่งอกมาอีก แล้วก็ดูเหมือนมันแห้งๆ ไม่รู้มันจะอยู่หรือมันจะไปยังไงก็ไม่รู้นะ มันก็เลยไม่งอก แต่ไอ้ฝั่งเนี้ย เขามาด้วยความที่เขามียอดเขาก็เลยงอกขึ้นมาเยอะ แต่ทีนี้เขาก็ยังมีต้นมียอดอ่อนๆ งอกขึ้นมาตรงยอดนี้อยู่นะ นี่นะ ยอดใหม่ยอดใหม่ ก็หวังว่าเขาจะรอดเนาะ หวังว่าเขาจะรอดแล้วก็จะมีดอกให้เราได้เชยชม บานสะพรั่งเหมือนอีกฝั่งหนึ่งนะ แต่ฝั่งนี้ก็จะให้ดูว่ามันก็จะแค่ประมาณนี้เอง <laughs> นะ แตงกวาเหมือนกัน ฝั่งนี้ก็แตงกวาเหมือนกัน ที่เอาดอกไม้มาปลูกก็นึกว่าแตงกวาจะไม่รอด อันนี้เพิ่งจะมาตัดใบเขาออกและเลาะใบเขาออก ตอนเอามาปลูกนึกว่า แตงกวาจะไม่รอดก็เลยเอา ดอกไม้มาใส่ พอดอกไม้มาใส่แล้ว อ้าว แตงกวารอดซะงั้นนะ ซุ้มของเรา เป็นซุ้มไงแม่จ๋าทำซุ้มไว้ตอนแรกคือตั้งใจว่าเป็นซุ้มแตงกวาไงทุกคนเนี่ย <laughs> จะให้แตงกวามาเลื้อยขึ้นไป เป็นซุ้ม เป็นเวลาเป็นลูกมันก็จะได้ย้อยลงมากะว่าเนาะ สุดท้ายก็ได้เป็นประมาณนี้